สารสนเทศตำบลต้นแบบ ตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม พระธาตุโบราณ จักสารงานไม้ไผ่ ป่าใหญ่ดงคำเหือ งามเหลือหอธง ดำรงวัฒนธรรมสองเผ่า นาข้าวอุดมสมบูรณ์ ข้อมูลประวัติความเป็นมา ท้าวบัวเจ้าเมืองผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ทรงนำเหล่าขุนพลและไพร่พลออกตระเวนไปตามพงไพรเพื่อตามล่าจับช้างป่า ในระหว่างการออกเดินทางนั้นท้าวบัวและคณะได้พบบริเวณหนองน้ำขุ่น หรือที่ชาวบ้านในภายหลังเรียกว่า บุงเค็ม พื้นที่ดังกล่าวมีทำเลที่เหมาะสมอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำและป่าไม้อันสมบูรณ์ จึงทรงเห็นว่าเป็นสถานที่เหมาะแก่การตั้งหลักแหล่งใหม่ ท้าวบัวจึงทรงนำราษฎรอพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณดังกล่าว โดยขนานนามว่าเมืองลำ อันเป็นนิมิตหมายแห่งความร่มเย็นเป็นสุขต่อมาเมืองลำได้ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ไพเราะและเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นว่าเมืองรามราช ตำบลรามราชมีเนื้อที่ทั้งหมด สี่หมื่นแปดพันแปด ไร่สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม และมีห้วยคูนห้วยชันเป็นห้วยสายหลักไหลผ่าน อาณาเขต ทิศเหนือติดกับตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทน ทิศใต้ติดกับตำบลนาทรายและตำบลนาราชควายอำเภอเมือง ทิศตะวันออกติดกับตำบลเวินพระบาทอำเภอท่าอุเทน ทิศตะวันตกติดกับตำบลนาในอำเภอโพนสวรรค์ ข้อมูลประชากร จำนวนครัวเรือน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน โดยมีประชากรทั้งหมด ห้าพันสามร้อยสี่สิบแปด คน แบ่งเป็นผู้ชายจำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คน และผู้หญิงจำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน การประกอบอาชีพ หนึ่ง เกษตรทำนาจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสองห้า สอง กำลังศึกษาจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเก้า สาม รับจ้างทั่วไปจำนวน สี่ร้อยยี่สิบแปด คนคิดเป็นร้อยละ แปด รายได้เฉลี่ยบุคคลต่อปี ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บาท การปกครอง แบ่งออกเป็น สิบเจ็ด หมู่บ้าน โดยมีนายสุเกียรติชนะพจน์เป็นกำนันตำบล การเดินทาง ห่างจากที่ศาลากลางจังหวัดนครพนมประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร และห่างจากที่ว่าการอำเภอท่าอุเทนประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร การดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ ตำบลรามราชอำเภอท่าอุเทน นำข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปท และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านกชชสองค มาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน ซี ไอ เอ และการวิเคราะห์สวอตจากแผนพัฒนาตำบล ได้ข้อมูลการวิเคราะห์สภาพปัญหาชุมชนดังต่อไปนี้ นำผลการวิเคราะห์สภาพปัญหาชุมชน พัฒนาเป็นโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมีกิจกรรมสำคัญ เช่นการเดินลาดตระเวนการตรวจค้น ผู้ต้องสงสัยการเฝ้าระวังจุดสุ่มเสี่ยง และการทอดผ้าป่ากองทุนแม่